ถึงแม้ว่าการเลือกตั้งผู้ว่าจะจบไปแล้วนะฮะ ใครจะได้เป็นก็แล้วแต่นะฮะ แต่งานของผมเนี่ย ผมเสนอการแก้จราจรหายขาด หายขาดนะฮะ อ่าชนิดที่เรียกว่า ไม่ได้อาศัยผู้ว่ากทมนะฮะเพราะว่า จะใช้ผู้ว่าประเทศไทยอ่าซึ่งก็คือประชาชนทั้งประเทศนี่แหละครับ จะเป็นผู้ว่าประเทศไทยก็คือเป็น ประมุขฝ่ายปกครองไปเลย นะ เรียกว่าทำให้จบยุค การเลือกตั้งไม่มีสสไม่มีพรรคการเมือง ไม่มีการใช้ระบบระบอบการปกครองแบบเก่าอีกแล้วเป็นระบบระบอบการปกครองใหม่ ที่ประชาชนปกครองตัวเองได้ ดังนั้นประชาชนจึงกลายเป็น ผู้ว่าประเทศไทยไม่ใช่ผู้ว่ากทมนะผู้ว่าประเทศไทยนะเขาเลือกผู้ว่า กทมไปแล้วคราวนี้เหลือแต่ เลือกผู้ว่าประเทศไทยแล้วก็เชิญชวนประชาชนประชาชนไทยเนี่ย มาเลือกผู้ว่าประเทศไทยก็คือตัวท่านเองนั่นเองนะ เป็นประมุขฝ่ายปกครองนะโดยส่งหนึ่งโหวตเหมือนกัน หนึ่งโหวตของท่านอ่ะหนึ่งเสียงหนึ่งโหวตทุกคนนะส่งมานะส่งมาที่ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนะ ซึ่งขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองก็จะไป รวบรวม ไพร่พลแทนที่จะเป็นไพร่พลถือมีดดงมีดดาบเพราะนั่นเป็นแบบยุค โบราณแต่ยุคนี้ เราไม่ได้ใช้มีดดาบไปฟาดฟันไล่ศัตรูแต่ศัตรูของเรามันไม่มีตัวตน มันเป็นนอมินี นะต้องใช้หนึ่งโหวตไปไล่ นะและหนึ่งโหวตเนี่ยรวบรวมมาจาก สถาบันครอบครัวโดยสถาบันครอบครัวนั่นแหละครับทำหน้าที่รวบรวมไพร่พลก็คือรวบรวม ลูกบ้านของตัวเองอ่ะคนที่อยู่ในบ้านของเจ้าบ้านอ่ะในบ้านเลขที่นั้นอ่ะ รวบรวมใบแสดงเจตจำนงใบแสดงเจตจำนงนั้นถือสัตราถือว่าเป็นสัตราวุธ เป็นอาวุธเพราะมันคือหนึ่งโหวต หนึ่งโหวตนั่นแหละครับก็คือหนึ่งกระสุนนั่นเอง <laughs> นะหรือศาสตราวุธหรือหอกหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ก็ส่งมา ให้มันทะลุสี่สิบล้านใบ นะ สี่สิบล้านใบทำได้อยู่แล้วนะภายในสี่เดือนเนี่ยทำได้อยู่แล้วรวบรวมได้อยู่แล้วสี่ สี่เดือนสี่สิบล้านใบ นะทีเลือกตั้งเนี่ยแค่เดือนครึ่งก็ยังไปเลือกกันทั้งประเทศได้เลยนะเพราะนั้น สี่เดือนเนี่ยมันทำได้อยู่แล้วสี่สิบล้านใบนะเมื่อสี่สิบล้านใบมาแล้วเนี่ย นะครับ ก็มาประกาศ เปลี่ยนระบบระบอบใหม่หมดเลย นะแล้วก็รวมทั้งการแก้จราจรด้วยแต่ที่พูดวันนี้จะมาพูดเน้นเรื่องการแก้จราจรนั่นเองนะแก้จราจรหายขาด นั่นเองนะครับ นะ ซึ่ง แก้อย่างไรก็มีคลิปอธิบายไว้นะท่านก็ไปดูในคลิปอธิบาย นะซึ่งเป็นเรื่องที่ ง่ายๆเราแก้ที่ concept ให้ถูกก่อนถ้า concept ถูกแล้วที่เหลือนี่แผนปฏิบัติมันง่ายแล้วมันเป็นเรื่อง ทำตาม concept อะ concept แรกต้องถูกก่อนนะ เราต้องประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินออกเป็นกฎหมายพิเศษ โดยรัฐบาล พิเศษรัฐบาลใหม่รัฐบาลเฉพาะกาลนั่นเองประกาศนะรัฐบาลเฉพาะกาลก็จะประกาศ นะ ก็คือ ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนั่นเองก็คือคณะรัฐบาลเฉพาะกาลนะครับทำการประกาศ นะเป็นภาวะฉุกเฉินในกทมที่จะต้องใช้กฎหมายพิเศษนะในการแก้ปัญหาจราจรแบบหายขาดนะก็เปลี่ยนเวลาทำงานเสีย เปลี่ยนเวลาทำงานนะครับ แล้วก็ เอาไฟแดงออกหมดนะฮะแล้วก็ทำแยกต่างๆ ต่อเชื่อมกันใหม่ให้กลายเป็นทางไหลนิรันดร์สะพานต่างๆที่เสื่องที่ที่ที่สร้างมามันยังไม่เชื่อมกันเป็นทางไหลนิรันดร์ ก็ไปดัดแปลงเชื่อมให้เป็นทางไหลนิรันดร์เสียคือวิ่งถึงแยกนี้แล้ววิ่งได้เลย นะไม่ต้องมีไฟดงไฟแดงนะครับเมื่อมันทำได้นะผมออกแบบไว้ให้หมดแล้วนะ ไปทำตามแบบผมแล้วกันเป็นทางไหลนิรันดร์ออกแบบมาตั้งเมื่อปีสี่สิบอ่ะ นี่ปีหกสิบก็ยี่สิบห้าปีแล้วเอาไปใช้กันสักทีนะ คือองค์ความรู้ผมนี่ผมสามารถไปตั้งเป็นพรรคการเมืองได้เลยนะ แต่ว่าไม่มีทุนนะ และอย่างสามารถไปตะล่อมเป็น พรรคไหนก็ได้แต่เนื่องจากผมไม่เอาพรรคการเมือง <laughs> แล้วก็เชื่อว่าพรรคการเมืองไม่เอาผม <laughs> เพราะนั้นก็เลยต้อง อยู่เงียบรอจังหวะโอกาสจังหวะโอกาสก็มาถึงแล้ว นะ เมื่อถึงยุครอสิบแล้วต้องเกิดสิ่งใหม่หมดเพราะนั้น ก็เสนอสิ่งใหม่หมดเลยนะเปลี่ยนทั้งระบบระบอบเปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิธีทุกอย่างหมดเลยเรียกเป็นประเทศไทยใหม่หมดประเทศไทยเก่าไม่อยู่แล้ว จบสิ้นจบยุคไปเลยเกิดยุคใหม่ ยุคสกาวิไลนั่นเองนะดังนั้น ก็ขอเชิญชาวไทยใช้หนึ่งโหวตหนึ่งเสียงของท่านนะครับ มาเลือกตัวเองให้เป็นผู้ว่าประเทศไทยเลยผู้ว่าประเทศไทยก็คือ เป็นรัฐบาลไปตลอดกาลตลอดชีวิต ไม่ใช่เป็นแค่สมัยหนึ่งไม่ใช่นะเป็นตลอดกาลตลอดชีวิตแล้วก็ส่งมอบเป็นมรดกให้กับลูกหลานต่อไปอีกลูกหลานก็จะเป็นต่อไปอีกตลอดกาลตลอดชีวิตของลูกหลาน เป็นอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่ทุกคนไทยต้องทำ ตอบแทนคุณแผ่นดิน นะและเด็กรุ่นใหม่ก็ต้องมาร่วมด้วยนะไม่มีการแบ่ง generation กัน ว่าเธอเป็น gen นั้นฉันเป็น gen นี้นะ ทุกคนต้องมาร่วมสร้างประเทศไทยใหม่กัน ในรถแบบสองที่ผมออกแบบไว้ก็ขอเชิญเขาเรียนรู้รถแบบสอง กันได้ทุกท่านครับ แล้วอย่าลืม action ส่งไปแสดงเจตจำนงมาด้วย เพื่อจะได้เกิดเป็นจริงกันสักทีนะครับออกจากวงจรอุบาทที่ติดกันมาตั้งเก้าสิบปียังออกกันไม่ได้เลยประเทศไทย ดังนั้นถึงเวลาที่จะต้องเกิดสิ่งใหม่แล้วเพราะเรามาอยู่ในยุคสกาวิไลมันต้องได้สิ่งใหม่นั่นเอง จึงเรียกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้อง ก่อกำเนิดเกิดประเทศไทยใหม่ นะ โดยผมก็เปิดตัวในวัน วิสาขบูชาซึ่งจะต้อง มีสามหลักการก็คือ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเมื่อใช้ในการปกครองก็เรียกว่า เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นคือมีระบบระบอบใหม่เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ไป สี่สิบปีอ่าแล้วโปรเจกต์นี้ก็จะจบลงแต่ระบบระบอบอยู่ต่อนะหมายว่าไอ้ระบบ ระบบที่ผลักดันให้ระบบระบอบปกครองใหม่มันยั่งยืนอ่ะพร้อมทั้งระบบการค้าใหม่นะ มันก็จะพิสูจน์ตัวเองสี่สิบปีอ่า ดูที่เป็นยังไงนะระบบทุนนิยมอยู่มาตั้ง หลายร้อยปียังอยู่มาได้เลยเราจะไป แทนทุนนิยมอ่ะเพราะฉะนั้น สี่สิบ ปีเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยในการสตาร์ทนะแต่ว่าแค่สิบปีก็เห็นผลแล้วนะสิบปีก็เห็นผลแล้วนะสิบปีประเทศไทยก็จะครบหนึ่งร้อยปีนั่นแหละเราก็จะประกาศแล้วเป็นชาติ มหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์แล้วนะที่แท้จริงแต่ช่วงนี้ วางรากฐานอยู่เขาเชิญมาร่วมวางรากฐานประเทศไทยใหม่เพื่อจะเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์กัน ทุกท่านครับผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ